การฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างทุ่งทะเลหลวงและอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กเป็นมาตรการที่จังหวัดสุโขทัยคาดหวังว่าจะใช้แก้ปัญหาภัยแล้งได้ในอนาคตนะครับหลังจากปีนี้แม้ว่าแม้แต่การปลูกพืชใช้น้ำน้อยก็ยังคงเสียหายเพราะขาดน้ำครับ
ต้นยาสูบของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยกำลังยืนต้นตาย หลังจากขาดน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือน และสร้างความกังวลใจให้กับเกษตรกร เพราะแหล่งน้ำสำคัญคือแม่น้ำยมขณะนี้แห้งขอดไม่สามารถใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นมาได้อีก ชาวบ้านบอกว่าแม้จะหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวแต่ผลผลิตที่ได้ก็ไม่คุ้มกับต้นทุนที่สูงขึ้น
ทางภัยแล้งนี่ก็ หนึ่งยาไม่โตละ แล้วก็อย่างก็ยาก็เป็นโรค แล้วก็ ผลผลิตก็จะตกต่ำ ได้ ถ้าบางปีเนี่ยถ้าเต็มที่เนี่ยมันจะได้ไร่ละสี่ร้อยเนี่ยก็เหลือสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบกิโลต่อไร่อย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งดูแล้วก็ขาดทุน ไม่คุ้มครับ
ไม่ต่างจากไร่อ้อยในพื้นที่ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยที่กำลังยืนต้นตายเช่นกัน หลังจากขาดน้ำมานานเนื่องจากชาวบ้านอำเภอด่านลานหอยไม่มีแม่น้ำสายหลักไหลผ่าน จึงใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำในพื้นที่เป็นหลัก ปัจจุบันแหล่งน้ำแห้งขอดเหลือเพียงเฉพาะน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคเท่านั้น
พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะนา ไม่ได้เลยนะครับ หว่าน สองครั้งสามครั้ง ก็เสียหายไปหมด นะครับ แล้วก็พืชไร่ พืชไร่ พวกอ้อยพวกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ปริมาณน้ำฝนที่ตกน้อยกว่าปีที่ผ่านมาประกอบกับแม่น้ำยมซึ่งไม่มีเขื่อนขนาดใหญ่กักเก็บน้ำ จึงแห้งขอดอย่างรวดเร็ว ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหลือน้อย ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำโดยเฉพาะทุ่งทะเลหลวงและอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กให้มีประสิทธิภาพหากแล้วเสร็จจะสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนอกเหนือจากการดูแลเรื่องป่า ดูแลเรื่อง พื้นที่ให้มันชุ่มน้ำต่างๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงต้องสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ ขนาดใหญ่นะครับไว้ในพื้นที่ลุ่มน้ำยมบ้างนะครับต้องควรจะต้องมีนะครับอาทิเช่นในเรื่องของการทำแก้มลิงสองฝั่ง
ที่ผ่านมาจังหวัดสุโขทัยมีประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ในอำเภอสวรรคโลกทำหน้าที่กักเก็บน้ำในลำน้ำยมในช่วงฤดูแล้ง และช่วยระบายน้ำในช่วงฤดูฝน ขณะเดียวกันก็มีฝายขนาดเล็กหรือฝายยางกั้นน้ำสองฝาย แต่ปีนี้น้ำในแม่น้ำยมมีปริมาณน้อย น้ำจึงไม่ล้นฝายจึงทำให้พื้นที่ใต้ฝายประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร ขณะนี้เริ่มขยายวงกว้างและคาดว่าจะรุนแรงและยาวนานกว่าทุกปีที่ผ่านมา